นี่คือวัสดุซ่อมแซมถนนคอนกรีตที่มีความแข็งแรงสูง เพียงแค่ 5 มิลลิเมตรบางๆ ก็สามารถซ่อมแซมได้ หลังจากที่แห้งแข็งตัวแล้ว สามารถให้คนเดินหรือรถวิ่งผ่านได้ ทนทานต่อการสึกหรอสูง ไม่ลอกเป็นแผ่น ไม่ฟุ้งกระจายเป็นฝุ่น 1 ถุงมีน้ำหนัก 50 ปอนด์ เนื้อผงละเอียด เพียงแค่เติมน้ำแล้วคนให้เข้ากัน เทลงบนพื้นแล้วเกลี่ยให้เรียบก็เสร็จแล้ว พื้นแตก หลุมบ่อที่มีความเสียหายรุนแรง พื้นที่ที่มีการลอกเป็นแผ่นหรือมีหินโผล่ สามารถใช้ได้ทั้งหมด และหลังจากซ่อมแซมแล้ว สามารถใช้งานได้ถึง 10 ปีโดยไม่เสียหาย มีความแข็งแรงสูง รถส่วนตัวรถบรรทุกสามารถวิ่งผ่านได้ ทนทานต่อแรงกดและการสึกหรอ มีให้เลือกสี่สี สีคอนกรีต สีแดง สีเขียว สีฟ้า ทนทานและใช้งานได้นาน กันน้ำกันการแข็งตัว หลังจากที่แห้งแข็งตัวแล้วสามารถให้รถวิ่งผ่านได้อย่างมั่นคง ทนทานต่อแรงกด หากสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด
ไม่จำเป็นต้องใช้ทีมงานมืออาชีพในการทำ ง่ายมาก สามารถทำได้ด้วยตัวเอง หลุมบ่อ พื้นคอนกรีตใช้วัสดุนี้ซ่อมแซม ส่งตรงจากโรงงาน หากยังไม่เคยใช้สามารถลองสั่งหนึ่งถุงมาทดลองได้ หากพอใจกับผลลัพธ์และคุณภาพจึงสั่งซื้อจำนวนมาก โรงงานที่น่าเชื่อถือเท่านั้นที่กล้าให้คุณทดลอง วัสดุซ่อมแซมถนนคอนกรีตที่มีความแข็งแรงสูงนี้ โรงงานผลิตมานานกว่า 10 ปีแล้ว คุณภาพได้ผ่านการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คุณภาพล้ำหน้า หากต้องการปรับปรุงหรือซ่อมแซมพื้นคอนกรีต เลือกใช้วัสดุนี้ไม่ผิดหวัง เมื่อพื้นมีการลอกเป็นแผ่นหรือเป็นฝุ่น ควรซ่อมแซมทันที อย่ารอจนเสียหายรุนแรง เกิดหลุมบ่อไม่เรียบแล้วค่อยซ่อมแซม จะต้องใช้วัสดุมาก ซ่อมแซมเร็วก็จะสวยงามเร็ว และยังประหยัดเงิน เช่นปัญหารอยแตกบนหลังคาที่รั่ว ใช้วัสดุนี้ซ่อมแซมได้ พื้นคอนกรีตหน้าบ้านที่เสียหาย ก็สามารถใช้วัสดุนี้ซ่อมแซมได้ หากเป็นพื้นในโรงงานที่มีรอยแตกหรือหลุมบ่อ ก็สามารถใช้วัสดุซ่อมแซมนี้ได้ มีสีเขียวที่ใช้ในโรงงานให้เลือก สีสวยงาม เพื่อเพิ่มยอดขาย ราคาถูกมาก ตอนนี้โรงงานมีสินค้าเพียงพอ สามารถส่งของได้ตลอดเวลา และมีคลังสินค้าทั่วประเทศ ใช้เวลาเพียง 1-2 วันก็ได้รับของ ลูกค้าหลายคนจะสั่งซื้อหลายถุงไปทดลอง ทดสอบความแข็งแรงความทนทาน การยึดเกาะและทดสอบทุกด้านจนพอใจ จากนั้นสั่งซื้อจากโรงงานเป็นจำนวนหลายสิบถุงหรือหลาย